ค่ะ ต่อไปจะมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาอังกฤษนะคะเสริมวิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 28 นะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าโยงคำศัพท์หาคำแปลนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะคำที่หนึ่งเลยค่ะ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อ B U T T E R F L Y butterfly ผีเสื้อ G I R A F F E giraffe ยีราฟ G I R A F F E giraffe ยีราฟ E A G L E eagle นกอินทรี E A G L E eagle นกอินทรี K A N G A R O O kangaroo จิงโจ้ K A N G A R O O kangaroo จิงโจ้ C A M E L camel อูฐ C A M E L camel อูฐ ต่อไปในส่วนของแบบฝึกนะคะเอาลูกดูนะคะเอาโยงคำศัพท์หาคำแปลนะคะซีกด้านซ้ายนี่จะเป็นคำศัพท์ แล้วก็ซีกด้านขวานี่จะเป็นคำแปลนะคะเอาลูกก็ดูคำที่หนึ่งคำว่าอะไรเอ่ย butterfly butterfly แปลว่าอะไรคะผีเสื้อคำว่าผีเสื้ออยู่ตรงไหนลูกก็โยงเลยคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ย kangaroo kangaroo จิงโจ้ใช่ไหมคะคำว่าจิงโจ้อยู่ตรงไหนลูกก็ดูนะคะ โยงเลยต่อไป camel camel แปลว่าอะไรเอ่ยอูฐ eagle eagle นกอินทรีเราก็โยงเลยสุดท้ายคำว่าอะไรคะ giraffe giraffe ยีราฟนะคะลูกก็หาให้เจอนะคะ แล้วก็โยงนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็เป็นไงคะฝึกเขียนชื่อชั้นไว้นะคะ